สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วกับผมครับจังโก้ Channel ครับผม วันนี้ก็พามาเก็บกับดักหนูครับผม หลังจากดักไว้ประมาณ8อันนะครับผม เมื่อคืนก็ได้มายามนะครับได้ไป2ตัวนะ เดี๋ยวมาดูกันตอนเช้านะครับว่า จะได้ลุ้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับผม ที่ผมมาดักนะ หมายที่ผมมาดักไว้ก็เป็นนะครับนาล้างนะครับผม ตรงนู้นนะครับเป็นรถตัดอ้อยนะครับเขาตัดอ้อยไปหมดแล้วนะแถวนู้นนะครับนู่นนะฮะเขาเริ่มตัดอ้อยแล้วนะครับ นู่นฮะ ตัดอ้อยไปหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะครับว่าเช้านี้จะมีตัวหรือเปล่านะครับผม ติดตามรับชมครับ เช้านี้ของเรา ดักไว้ตรงไหน ดักไว้8อันนะครับผมก็ไม่ได้ทำหมายไว้เลยนะ โอ้ หนีมซิ่ง <laughs> ใช้คำลุงเนตรนะหนีมซิ่งนะฮะ ไม่มีตัวเลยนะครับ ขุยก็ดีนะขุยหนีมซิ่งครับผม อันนี้ก็หนิมซิ่งครับอันที่2นี่ครับผมหนิมซิ่ง สองอันเลขแห้วครับผมเดี๋ยว สองอันแรกก็แห้วซะแล้วครับผมท่านผู้ชม แห้วแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูอันที่3ครับผม2อัน ฟาว ดูอันที่3ครับผมตักไว้ตรงนี้ตรงไหนวะ โอ้โหโดนครับท่านผู้ชม เต็มแรกแหกหวางของเรามาแล้วครับนี่ฮะ1แต้มครับเช้านี้ โอ้จะเป็นหนูเล็กนะนี่ครับ แต้มแรกของเรานะครับผม เดี๋ยวไปดูอันต่อไปครับการคอเต็มๆนะครับผม สุดยอด ไปดูอันต่อไปครับผม เดี๋ยวมาดูอันที่สี่ครับผม อันที่สี่อันที่สี่อยู่ไหนเนี่ย โอ้ไม่โดนครับ อยู่นี่นี่ อันที่สี่ ไม่โดนด้วยครับมีรอยกัดอยู่นั่นน่ะ มีรอยกัดอยู่นะครับแต่ไม่โดนนะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับผม อันที่ห้าครับผม อันที่ห้าผมดักไว้ตรงนี้ โอ้กลับหายแก้วไม่หายครับผม โอ้เมื่อคืนจะโดนตรงนี้นะฮะ ตอนเช้าไม่มาเลย นี่ครับเมื่อคืนโดนตัวนี้นะครับ มดขึ้นครับผมไม่มาเลย นะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับผม แล้วก็กลับหายซะแล้ว เมื่อคืนโดนตัวใหญ่นะฮะตรงนี้ กับดักดีดมือเจ็บ โอ้ย สี่ห้าแล้ว อันที่หก เราก็ตรงไหนวะเนี่ย อุ้ยโอ้นก อันที่หก เจ็บเจ็บ โอ้ไม่มาเลยฮะ อันที่หกนี่ครับไม่มาแล้วครับเดี๋ยวเหลืออีก2อันเดี๋ยวไปติดตามรับชมครับผม โอ้ยอยู่ โอ้ มาดูอันที่หกครับไม่โดนครับผม อันที่หกนี่รูมันอยู่นี่ฮะ นะครับ ดูอันที่เจ็ดครับ โอ้โหอันที่เจ็ดโดนครับผมท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้เมื่อคืนก็โดนนะฮะตรงนี้ นี่ครับอันที่เจ็ดครับผม โอ้ เมื่อคืนก็โดนครับเนี่ยอันที่เจ็ดนะครับผม สุดยอดเลยครับผมอันที่เจ็ด อันที่แปดครับผม ขออภัยครับอันที่แปดนะ เมื่อคืนก็โดนนะครับตรงนี้นะครับผม ข้าวโพดหายแกออกข้าวโพดไม่หายนะฮะ เมื่อคืนข้าวโพดหายข้าวโพดอยู่นี่ครับผม เดี๋ยวไปสรุปยอดกันครับผม ก็มาสรุปยอดกันครับเช้านี้นะครับผม เช้านี้ก็ ได้หนูไป2ตัวนะครับผม กับดัก8อันนะ เมื่อคืนก็มายามนะครับได้ไป2ตัวนะครับตัวใหญ่กับตัวเล็กนะครับรุ่นนี้1ตัวแล้วก็รุ่นใหญ่ตัวหนึ่งนะครับผม ก็ได้ไป2ตัวครับผมหมดแล้ว เช้านี้นะครับ หมายเป็นหมายเนี่ยฮะนาล้างนะครับผมเป็นป่าหญ้านะครับ แล้วก็ป่าอ้อยนะครับเขายังตัดไม่เสร็จนะ ก็ยังพอมียังมีตัวอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะมาซ้ำใหม่นะครับผม เดี๋ยวคอยติดตามรับชมนะครับว่า จะมาซ้ำได้ อีกมากน้อยแค่ไหนนะครับผม ก็ยังพอมีตัวเดินดูอยู่มีตัวอยู่นะครับ ยังคุยใหม่ๆอยู่นะ เดี๋ยวคอยติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ